أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد الداعي إلى الحق وإلى صراط مستقيم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาปราณีความจำเริญและความโปรดปรานจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่ท่านพี่น้องผู้รับชมรับฟังรายการทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในวันนี้กับรายการแสวงหาความจริงท่ามกลางความแตกต่างก่อนอื่น ผมขอให้ท่านอาจารย์อามีนได้ ทักทายท่านพี่น้องผู้รับชมรับฟังรายการก่อนครับผม
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
ครับอาจารย์อามีนครับเป็นไงครับสบายดีนะครับรอบสัปดาห์
ครับ อัลฮัมดุลิลละห์แต่ว่าเสียงก็ไม่ค่อยได้มีเท่าไหร่
เสียงไม่ค่อยได้มีแต่ช่วงนี้
พักหลังใช้เสียงบ่อย
อาจารย์อามีนเรียนปริญญาโทอยู่ทำงานหนักนะครับไหนจะต้องมาออกรายการด้วยท่านพี่น้อง ขอดุอาให้ผมกับอาจารย์อามีนด้วยนะครับผมก็ทำงานดุนยาแล้วก็อาจารย์อามีนก็ยังเรียนอยู่ก็ช่วยขอดุอาช่วยให้เราสองคนเนี่ย ให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเพิ่มพูนกำลังกายกำลังใจโดยเฉพาะกำลังใจเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ เราเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะครับเราขาดไม่ได้เลยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องช่วยขอดุอาให้ผมด้วยท่านพี่น้องที่เป็นคนดีกว่าผมกว่าอาจารย์อามีนที่เป็นคนใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากกว่าผมมากกว่าอาจารย์อามีนเนี่ย ขอให้ท่านพี่น้องได้ช่วยขอดุอาให้ผมและท่านอาจารย์อามีนด้วยให้มีกำลังกายกำลังใจมีกำลังใจในการทำงานศาสนามีกำลังใจในการที่จะต่อสู้โดยเฉพาะการทำงานของเราเนี่ยเป็นการชี้แจง ในกลุ่มที่บิดเบือนทั้งหลายนะครับยิ่งต้องการกำลังใจจากพี่น้องมากกว่าการทำงานศาสนา ในการสอนแบบทั่วๆไปซะอีกนะครับเพราะฉะนั้นผมขอให้ท่านพี่น้องด้วยได้ช่วยขอดุอาขอพร จากเอองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราทั้งสองด้วยท่านพี่น้องครับ เมื่อเย็นเนี่ยก่อนที่ผมจะมาออกรายการเนี่ย นะครับ ผมเนี่ยได้คุยกับต่างศาสนิกคนหนึ่ง อย่างที่ผมได้บอกพี่น้องไปแล้วนะว่าผมเนี่ยได้แจก DVD พิสูจน์การมีอยู่จริงของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพิสูจน์ว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าที่แท้จริงอย่างไรเป็น DVD 3 แผ่น แล้วผมก็ได้แจกหนังสือ2เล่มหนังสือเล่มหนึ่งคือทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีจริงหรือ นะครับและก็อีกเล่มหนึ่งก็คือเป็นหนังสือที่พิสูจน์การมีอยู่จริงของอัลลอฮ์ ต่างศาสนิกคนหนึ่งเนี่ยได้ติดต่อกับผม ได้อีเมลติดต่อกันทางเมลในช่วงแรกๆนะครับติดต่อกันทางอีเมล ทางคอมพิวเตอร์ทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย เขาเนี่ยก็คือยอมรับหมดแล้วยอมรับหมดแล้วว่า พระเจ้านั้นมีองค์เดียวคืออัลลอฮ์ และเขายอมรับว่าอิสลามเป็นศาสนาที่แท้จริงเป็นแนวทางเดียวเท่านั้นที่ถูกต้อง แต่ว่ายังมารับอิสลามเนี่ยรู้สึกลำบากใจที่จะมารับอิสลามท่านพี่น้องอาจจะถามว่าทำไม ยอมรับหมดแล้วหลังจากที่ผมได้ส่งหลักฐานส่งบทความส่งการบรรยายของผมไม่ว่าจะเป็นไฟล์คือฟังอย่างเดียวหรือดูวิดีโอเป็นภาพเป็นเสียงด้วยผมส่งไปให้ทั้งหมด แล้วเขาใช้เวลาศึกษาอยู่ประมาณ3 เดือน เขามั่นใจแล้วเขาบอกว่าใจเนี่ยเขายอมรับแล้วว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้าอิสลามเป็นศาสนาที่แท้จริงมุฮัมมัดเป็นรอซูลใจยอมรับแล้ว แต่รู้สึกลำบากใจที่จะรับอิสลามแบบเป็นทางการก็คือกล่าวปฏิญาณตน อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลรู้สึกลำบากใจที่จะทำให้ตัวเองเป็นมุสลิมแบบเต็มตัวผมก็ถามว่าแล้วรู้สึกลำบากใจมีเหตุผลอะไรมีอะไรลำบากใจเขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากจะรับอิสลาม แต่อยากจะให้ภรรยาและลูกรับอิสลามด้วยก็แสดงว่าเขาไม่ได้รับอิสลามเพราะจะแต่งงานเพราะเขามีภรรยามีลูกอยู่เรียบร้อยแล้ว อยากจะให้ภรรยาและลูกได้รับอิสลามด้วยและอยากจะให้พ่อแม่รับอิสลามด้วยโอ้โหหลายต่อเลย ผมก็บอกว่าดีสิครับเป็นการตั้งใจเป็นการ เจตนาที่ดีอย่างมาก แต่คำถามก็คือแล้ว ความน่าจะเป็นในการที่ลูกกับภรรยาลูกนะไม่ต้องพูดน่าจะไม่มีปัญหาอายุยังน้อยอยู่แต่ภรรยาเนี่ยถ้าภรรยามาลูกก็มาตามแต่คำถามคือความน่าจะเป็นที่ภรรยาจะมารับอิสลามและพ่อแม่จะมารับอิสลามด้วยที่คุณต้องการคุณมีความรักต่อพวกเขาอยากจะให้เขามาอยู่ในทางนำที่ถูกต้องด้วยนะความน่าจะเป็นมันมีมากน้อยขนาดไหน เขาก็บอกเขาก็พยายามสุดความสามารถและดูเหมือนจะไม่เปิดอกเปิดใจกันเท่าไหร่ ผมก็บอกเอาอย่างนี้ดีไหม ผมก็ใช้ตรรกะกับเขา นะผมก็ใช้ตรรกะกับเขาผมไม่จะไม่เปิดเอ่ยชื่อเขานะผมบอกคุณ ผมก็เอ่ยชื่อเขานะว่าสมมุติว่า ผมเนี่ยยืนยันกับคุณหรือมีคนมายืนยันกับคุณว่าคุณเป็นโรคมะเร็ง คุณต้องรีบรักษาตัวด่วนคุณกำลังเป็นโรคมะเร็งผมพิสูจน์ได้และตัวคุณเนี่ยก็เชื่อผม หรือตัวคุณเนี่ยก็เชื่อคนที่มายืนยันเพราะเขายืนยันด้วยหลักฐาน และในขนาดเดียวกันเขาก็บอกด้วยว่าพ่อแม่คุณและก็ภรรยาคุณเนี่ยก็เป็นโรคมะเร็งด้วยเป็นพร้อมกันเลย3คน เป็นพร้อมกันเลย4คนเนี่ยตัวของคุณภรรยาคุณพ่อแม่คุณ4คนเป็นมะเร็งพร้อมกัน ผมยืนยันด้วยหลักฐานหรือมีคนมายืนยันกับคุณด้วยหลักฐานมีคุณคนเดียวเท่านั้นที่เชื่อ พ่อแม่ภรรยาคุณ อ้างว่าตัวเองยังแข็งแรง ยังไม่มีอะไรผิดปกติยังแข็งแรงอยู่เพราะฉะนั้นเราไม่ไปรักษาตัวหรอก คำถามก็คือว่าตกลงเนี่ยคุณจะ รอจนกว่าพ่อแม่คุณจะยอมไปรักษาตัว คุณจึงจะยอมไปรักษาตัวของคุณเองด้วยหรือ คุณบอกพ่อแม่แล้วให้รีบไปรักษาตัวตัวเองเป็นมะเร็งหลักฐานชัดเจนแต่พ่อแม่คุณภรรยาคุณก็ยังดื้อตกลงเนี่ยคุณจะเอายังไงคุณจะรอให้เขาไปรักษาตัวตัวคุณถึงจะไปด้วยหรือคุณจะไม่สนใจเขาแล้วเขาไม่รักษาเขาไม่รักษาสุดยุ่งเรื่องของคุณแล้วไม่ไปแล้วผมขอไปก่อนแล้วผมรีบรักษาตัวผมเองก่อนแล้วเพราะผมรักตัวเองไม่อยากจะประสบกับความหายนะตกลงคนทั่วไปถ้าพี่น้องไปถาม หรือถ้าคุณไปถามผมพูดกับเขานะถ้าคุณไปถามคนทั่วไป หรือถ้าพี่น้องที่ดูรายการผมไปถามคนทั่วไปเนี่ยที่ผมยกตัวอย่างคนทั่วไปจะตอบว่าอะไร แน่นอนคนทั่วไปก็จะตอบว่าโอ้ใครไม่รักษาเรื่องของเขาแล้วผมไปรักษาของผมละส่วนตัว ใครไม่รักษาก็เรื่องของเขาแต่ผมจะรักษาละ มันไม่มีเหตุผลที่ว่า คนคนอื่นนะครับ ยังอ้างว่าตัวเองสบายดียังอ้างว่าตัวเองแข็งแรงดีไม่เป็นมะเร็งทั้งที่ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนี่ยืนยันด้วยหลักฐานว่าคุณกำลังเป็นมะเร็งคุณต้องรีบรักษาตัวด่วน แต่ก็ไม่ยอมรักษาตัวอ้างข้ออ้างอยู่เรื่อยไปอ้างนู่นอ้างนี่ แน่นอนเราในฐานะเป็นผู้ที่แสวงหาความจริงเป็นผู้ที่มีเหตุผลเนี่ย เราจะไม่เอาการไม่รักษาตัวของคนที่เรารักเนี่ยเป็นเหตุผลว่าโอ้เพราะฉะนั้นถ้าคนที่เรารักไม่รักษาตัวเราก็ขอจะไม่รักษาตัวพร้อมกับเขาด้วยจนกว่าเขาจะไปรักษาตัวแล้วก็ไปพร้อมๆกันแน่นอนไม่มีใครคิดอย่างนี้แน่นอนสำหรับคนมีเหตุผล แม้ว่าเราจะรักเขาขนาดไหนเนี่ยนะสุดท้ายถ้าเขาไม่ไปรักษาตัวไม่รักษาโรคมะเร็งที่เขากำลังเป็นอยู่เนี่ยก็ bye bye แล้วคุณไม่ไปผมขอไปก่อนแล้วครับ แน่นอนคนส่วนใหญ่ท้าได้เลย จะเลือกที่จะไปรักษาตัวเองก่อนคนอื่นไม่รักษาแม้ว่าเขาจะรักคนนั้นมากอย่างไรก็ไม่เป็นไรกับตัวของคุณและคุณไม่รักษา ผมยกตรรกะข้อนี้มา เพื่อที่จะสอนคนคนนี้ว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานว่ากูอัมฟุซะกุมวะอะฮลีกุมนารอจง ระวังรักษาปกป้องตัวของเจ้าเองและครอบครัวของเจ้าให้พ้นจากไฟนรก แต่กระนั้นก็ตามถ้าคุณสอนไม่รู้จะสอนอย่างไรแล้วให้พ่อให้แม่ให้ภรรยา ได้เข้าใจในอิสลามแต่เขาไม่สนใจไม่รับฟังใดๆทั้งสิ้นคำถามคุณตกลงเนี่ย คุณจะไม่รับอิสลามตามเขาหรือ จะไม่รับอิสลามตามพ่อแม่หรือภรรยาอย่างนั้นหรือ จะรอให้เขามารับอิสลามเมื่อไหร่คุณเพิ่งค่อยจะรับอิสลามตามเขาอย่างนั้นหรือ ผมเลยยกตัวอย่างตรรกะเรื่องโรคมะเร็ง ดักทางเอาไว้ก่อน แน่นอนถ้าคุณไม่เห็นด้วยเรื่องตัวอย่างเรื่องมะเร็งเนี่ยว่าใครไม่รักษาเรื่องของเขาและไม่ว่าผมจะรักเขาขนาดไหนแต่ผมขอไปรักษาตัวผมเองก่อนถ้าคุณตอบว่าคุณจะต้องไปรักษาตัวคุณเองก่อนโดยไม่สนใจว่าคนที่คุณรักเนี่ยเขาจะรักษาตัวเองหรือไม่เนี่ยเขาจะเชื่อ ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่มายืนยันว่าเขาเป็นโรคมะเร็งหรือไม่เนี่ยแต่ผมก็จะไปรักษาตัวเองชั้นใดก็ชั้นนั้นเรื่องสวรรค์เรื่องนรกเนี่ยมันร้ายแรงยิ่งกว่าเรื่องมะเร็ง การรู้สัจธรรมความจริงแล้วเนี่ย ยากตรงไหนที่อัลลอฮ์ให้คุณปฏิญาณตนว่าอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์ปฏิญาณตนสองข้อนี้ ยืนยันด้วยวาจาแค่นี้คุณก็ถือว่ารับอิสลามแล้วมันยากตรงไหนอัลลอฮ์ไม่ได้ขอให้คุณยากคุณไม่ได้ออกกำลังกายคุณไม่เสียเงินสักสลึงหนึ่ง แต่เขาก็ยังไม่รับพี่น้อง ที่น้องช่วยขอดุอาเขาด้วยแต่เขาใจเข้ามาแล้วแต่เขายังไม่ยืนยันเป็นวาจาให้มันเป็นเรื่องเป็นราวตรงนี้ถ้าพี่น้องเห็นว่านี่คือความแปลก ของมนุษย์เราผมบอกผมไม่บังคับคุณ ผมโทรศัพท์คุยเขาพยายามจะเชิญชวนพยายามจะเกลี้ยกล่อมเขาให้มารับอิสลามก่อนเพราะผมบอกว่าเราจะตายเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้อัลลอฮ์ได้กล่าวเอาไว้ในกุรอานว่าวะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมุสลิมุน สู่เจ้าอย่าตายพวกเจ้าอย่าตายเด็ดขาดนอกจากเจ้าจะตายในสภาพที่เจ้าเป็นมุสลิมเท่านั้นผมก็ยกอายะนี้ไปเขาก็รู้เขาก็เข้าใจ ผมก็บอกเอาไม่เป็นไรผมไม่บังคับจิตใจคุณคุณ ไปตัดสินใจดูเองก็แล้วกันนะและพร้อมเมื่อไหร่ก็โทรมาหาผมผมจะสอนคุณปฏิญาณตนด้วยวาจาให้ชัดเจนว่าคุณได้รับอิสลามแล้ว ก็ท่านพี่น้องก็ช่วยขอดุอาให้เขาด้วยก็แล้วกันนะครับอาจารย์อามีนมีอะไรจะพูดไหมถึงตรงนี้
ประเด็นเรื่อง
เนี่ยประเด็นคือมนุษย์เราเนี่ยคือ จริงใช่ไหมผมยกตรรกะเรื่องมะเร็งเนี่ยเขาก็ยอมรับนะอาจารย์
ครับ
แต่เวลามาเรื่องชะฮาดะห์มาเรื่องการรับอิสลามเนี่ย
คืออาจารย์ชริฟผมจะไม่พูดตรงนี้อาจารย์ชริฟพูดได้ดีแล้วนะ <coughs> คืออาจารย์ชริฟพูดได้ มีความสมบูรณ์อยู่ในของการอธิบาย
ได้อาจารย์จะเสริมประเด็นอื่นก็ได้เอาอันนี้ฝากพี่น้องไว้เกริ่นให้พี่น้องได้เป็นข้อคิดเอาไว้
และให้ ถ้า คื อถ้าจะเสริมประเด็นอื่นอาจารย์ชริฟ ผมต้องการถามทุกคนที่เป็นมุสลิม
ครับ
ที่นั่งฟังอยู่ณเวลานี้
ครับ
ที่เป็นมุสลิมนะโดยเฉพาะพวกนักวิชาการหอคอยงาช้างทั้งหลายเนี่ย
ยังไงไม่เข้าใจหอคอยงาช้างพูดศัพท์ไม่เข้าใจแล้ว
คือพี่น้องถ้าพี่น้องดูรายการผมอาจารย์ชริฟพี่น้องจะเห็นนะ
อืม
ผมเนี่ยไม่เอาเป็นเอาตายกับชาวบ้าน
อืม
ผมจะไม่ชี้นิ้วบอกให้ชาวบ้านเป็นงั้นเป็นงี้เป็นงี้เป็นงี้เหมือนกับที่บางท่านพยายามจะบีบให้ชาวบ้านเป็นตามใจชอบ
แล้วก็ยังไงอาจารย์
แต่ผมจะเน้นกับผู้รู้
อืม
เพราะผมบอกว่าถ้าวันนี้ผู้รู้ไม่ปฏิวัติตัวเองอย่าหวังว่าชาวบ้านจะปฏิวัติตามใจผู้รู้
อืม
ผู้รู้ต้องเป็นฐานการเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อน
ครับ
อาจารย์ชริฟมุสลิมทุกคนที่ฟังอาจารย์ชริฟพูดเมื่อกี้
อืม
โอ้จริงอย่างนั้นอย่างนี้ต้องเปลี่ยนต้องคือเห็นด้วยกับคำพูดอาจารย์ชริฟ
อ่า
คือเห็นด้วยว่าเนี่ยต่างศาสนิกเนี่ยต้องยอมจำนนต่อหลักของเหตุและผล
อ่า
ที่อาจารย์ชริฟ <coughs> คือต้องการให้ต่างศาสนิกคนนั้นเป็นเหมือนที่อาจารย์ชริฟพยายามชี้นำทุกอย่าง
อ่าครับ
ผมจะถามกลับมั่ง
อืม
ในขณะเดียวกัน
ครับ
เราหวังที่จะให้ต่างศาสนิกเนี่ยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้
อืม ครับ
หาเหตุผลสารพัดร้อยแปดพันเก้ามาเกลี้ยกล่อมมาให้ความหวังว่าให้คุณอดทนไม่ว่าคุณจะเผชิญอะไรก็ให้อดทนไว้
อืม
แต่คนที่เห็นอย่างเงี้ยหลายคนอาจารย์ชริฟ
อืม
คนที่เห็นด้วยกับคำพูดอาจารย์ชริฟเนี่ยหลายคน
อืม
พอถึงคราวโดนกับตัวเองแล้ว
ครับ
ไม่เอา
โดนในบริบท
โดนในบริบทของความเป็นมุสลิม
ที่จะต้อง
ที่จะต้องเป็นมั่งจะต้อง
พิสูจน์ใจกันแล้ว
พิสูจน์ใจกันแล้วเนี่ย
วัดใจกันแล้ว
ไม่เป็น
อืม ครับ
นี่คือต้นที่มาที่ว่าทำไม 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมานี้เราพูดเรื่องจุดยืนเราพูดเรื่องมันฮัจตลอด
อ๋อใช่ใช่อาจารย์คืออาจารย์โยงสิ่งที่ผมบอกไปใช้กับมุสลิมด้วยกันเอง
ใช่ไม่ใช่มุสลิมด้วยกัน
มุสลิมด้วยกันเองเนี่ยถ้าพี่น้องถึงเวลาที่ตัวเองจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง
กลับไม่เปลี่ยน
จุดเขาเรียกจุดอะไรของเขาเรียกจุดหันเหป่ะ
จุดหันเหชีวิต
ชีวิตเนี่ย
ไม่เปลี่ยน
อาจารย์บางทีเปลี่ยนยากกว่าต่างศาสนิกั่อีก
น นน่ะสิผมยกตัวอย่างอาจารย์ชริฟ เวลาเราให้คนต่างศาสนามารับอิสลามเนี่ยเราจะบอกว่าคุณต้องกล้าละทิ้งศาสนาของพ่อแม่คุณโคตรเหง้าคุณ
อย่างนั้นอย่างนี้ อุดมการณ์สูงส่ง
ทำไมพอทีเรื่องบิดอะห์ เรื่องแนวทางที่โคตรเหง้าของมุสลิมทำมาแล้วมันไม่ตรงตามสุนนะห์
อืม
คนอดีตก็ว่าของคนรุ่นอดีตไปเราไม่ได้เอาผิดเขาเพราะว่าถ้าเขาทำไม่ได้ความไม่รู้
ครับเพราะเขาไม่รู้ อืม
แต่ไอเรากลับไม่กล้าทิ้ง
ใช่
ขนาดจบต่างประเทศแล้วก็ยังไม่กล้าทิ้ง
อืมใช่
ทำไมอ่ะตอบมาสิทำไม
ทำไมถ้าทำไมทีต่างศาสนิกเนี่ย
ใช่
เราเค้นเขาเราหว่านล้อมเขาเราพูดเชิญชวนไม่รู้จะยกแม่น้ำตั้งห้ามาแล้วให้เปลี่ยนคุณกำลังอยู่ในอันตรายอยู่อย่างนั้นคำถามคือแล้วมุสลิมไม่อยู่ในอันตรายบ้างเหรออาจารย์
ใช่
ที่เราคุยแนวทางสลัฟเนี่ย
อาจารย์ชริฟมันมีนักวิชาการบางประเภทเขาเรียกเป็นนักวิชาการที่
ครับ
หลอกตัวเอง แล้วก็จะเรียกว่าไงจะเรียกว่าปลอบใจตัวเองโดยอยู่บนความหลอกลวง
ยังไงอาจารย์พูดให้ดีนะพูดให้ดีนะ
ยกตัวอย่าง อาจารย์ช
อ่า
ริฟฟังนะ
อ่า
มันจะมีนักวิชาการบางประเภทอาจารย์ชริฟ
อ่าบางประเภทนะ
ที่สอนอิสลามให้แก่ต่างศาสนิกนะ
อืม
ทำหน้าที่ต้องการจะด่าว่าอิสลามสอนอิสลามให้แก่ต่างศาสนิกอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แต่คนพวกนี้นะเปลือกตรงไหนรู้ไหมอาจารย์ชริฟ อิสลามที่คนพวกนี้ถือนะมีแค่ชื่อแล้วอาจารย์ชริฟ
พี่มี
มีแค่ชื่อในความหมายที่ว่าอิสลามนี่มีพระเจ้าคืออัลลอฮ์
อืม
มีท่านนบีมีศาสดาคือมุฮัมมัดไม่มีมากกว่านั้น
แล้วผิดตรงไหนเขาสอน
มันจะผิดตรงไหนรู้ไหม
อืม
พอต่างศาสนิกมาเข้ารับอิสลามคนพวกนี้
อ่าอ่า
เป็นมุสลิมแล้วนะเข้าประตูบ้านที่ชื่อว่าอิสลามแล้ว
อ่าเข้าประตูบ้านแล้ว
คำถามต่อมาคือมันมีหลายห้องจะไปห้องไหนต่อล่ะในบ้าน
อ๋อ
เพราะมันเลยจะเปรียบเทียบว่าไอ้นักวิชาการประเภทเนี้ย
ไปทุกห้องเข้าทุกห้องได้
ที่บอกว่าเนี่ยต้องมารับอิสลามเถอะแต่ในขณะเดียวกันเขาไม่กล้าที่จะยืนหยัดว่าบุคคลหรือกลุ่มคนที่แอบอ้างการเป็นอิสลามเนี่ยทั้งที่มันเป็นอิสลามของปลอมเนี่ย
ก็ยังมีในอิสลาม
อย่างเช่นชีอะห์อย่างเช่นพวกลัทธิบิดเบือนทั้งหลายไอ้คนพวกนี้ไม่รับรู้แล้วไม่รับรู้แล้วฉันมีหน้าที่ดึงคนเข้ารับอิสลามอย่างเดียวที่เหลือหาห้องอิสลามเอาเองอยู่ห้องไหน
อ๋อทีนี้
ไอ้ประเภทนี้เยอะ
ประเภทนี้เยอะทีนี้
ประเภทนี้เยอะ
เดี๋ยวอาจารย์นิดหนึ่งท่านพี่น้อง คืออาจารย์มีนพูดมาอะไรพูดรั้วหอคอยงาช้างผมไม่เข้าใจ
หอคอยงาช้างคือนักวิชาการเนี่ย
อธิบายหน่อย
ที่มีความรู้ดีทุกอย่าง
อืม
แต่ความรู้ที่มีมาเป็นแค่ทฤษฎีที่ปรับใช้กับสังคมไม่ได้ อาจารย์ชะรีฟอัลลอฮ์ประทานอัลกุรอานประทานอิสลามมามันหลายข้อของอิสลามมันเป็นทฤษฎี
อืม
แต่ทฤษฎีของอิสลามมันปรับใช้กับสังคมได้
อืม
อยู่ที่ว่าคุณจะกล้าปรับหรือเปล่า
อ๋อ
คือมันไม่มีหรอกจะให้เรามาบอกตรงๆว่า
อืม
ในสมัย สลัฟนั้นไม่มีปัญหาใบกระท่อม
อืม
แล้วก็จะให้อัลลอฮ์มาพูดคำว่าใบกระท่อมเพื่อแบบชัดๆจะได้ไปปรับมันไม่มี
มันไม่มี
อัลลอฮ์จะให้กรอบกว้างๆกรอบกว้างๆ
กรอบอืม อืม
สลัฟจะให้กรอบกว้างๆว่าเนี่ยถ้ามีบิดอะห์ถ้ามีพวกหลงผิดท่านต้องสู้อย่างนี้อย่างนี้สลัฟอาจจะไม่เอ่ยชื่อทุกพวกไม่ไหวจะเอ่ยชื่อ
มันมีใหม่มาเรื่อยอาจารย์
ใช่มันมีใหม่แต่จะมีบางประเภทนี้ รู้หมด
อืม
รู้อัลกุรอานเยอะกว่าผมอีกรู้หะดีษเยอะกว่าผมอีกรู้สลัฟอาจจะเผลอๆจะดีกว่าผมอีก
อืม อืม
แต่ประยุกต์
ครับ
เอาในสิ่งที่รู้มาปรับใช้มา apply ก็ได้มาปรับใช้กับวิกฤตสังคมไม่เป็น
ครับ
คือเป็นนักวิชาการที่มีแต่ความรู้แต่ไม่กล้าที่จะเป็นผู้เอาความรู้มาปฏิวัติสังคมเขาจึงมีสำนวนเปรียบเปรยว่าคนพวกนี้เป็นนักวิชาการหอคอยงาช้างหมายความว่า
อืม ครับ
อยู่บนหอสูงมีความรู้สูงทุกอย่าง
อืม
แต่รอบหอ มีแต่ความเน่าพวกนี้ไม่เห็นเลยทั้งสิ้น เนี่ยหอคอยงาช้าง
อ๋อ ทีนี้อาจารย์อามีนพูดถึงว่า คนกลุ่มหนึ่งหรืออาจารย์บางท่านเนี่ยสอนคนมารับอิสลามแล้วนะ
อืม
เข้ามาสู่บ้านที่ชื่ออิสลาม
ใช่
เข้ามาสู่บ้านที่ชื่ออิสลาม
อืม
แต่ในบ้านมีหลายห้อง
อืม
จะเข้าห้องไหนก็เชิญตามสบายเลย
<laughs>
แต่กระนั้นก็ตามอิสลามที่แท้จริงเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเข้าห้องไหนก็ได้ในบ้าน
ใช่
จะมีห้องเดียวเท่านั้น
อืม
ที่เป็นห้องที่เป็นของอิสลามจริงๆ
อืม
เห็นไหมเข้ามาหาอิสลามแล้วเข้ามาในบ้านที่ชื่ออิสลามแล้ว
อืม
เจอหลายห้องอยู่ในบ้าน ก็ไม่ใช่ว่าทุกห้องจะเข้าได้ทั้งหมดแต่มีห้องเดียวเท่านั้นที่เป็นห้องที่จะต้องเข้าเพราะเป็นอิสลามของแท้
อืม ใช่ ใช่
เป็นอิสลามของแท้เป็นอิสลามที่ยืนหยัดในแนวทางที่ถูกต้อง
คือคนพวกนี้ทำเหมือนกับว่าอิสลามมันเป็นอะไรที่เป็นภาพรวมรายละเอียดไม่มี
อืม
อาจารย์ชริฟถ้าผมจะบอกว่าเป็นห้องนะ
อืม
อิสลามมี 6,660 กว่าห้อง
อืม
ก็กุรอานทุกอายะห์ไม่ใช่อิสลาม
อืม
แต่คนเหล่านี้จะไม่กล้าที่จะยืนหยัด อาจารย์ชริฟทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มหลงผิดกลุ่มไหนก็ตามแต่ไม่มีใครปฏิเสธกุรอานหรอก
อ่า
หมายถึงไม่มีใครโอ้ยไม่เอาแล้วกุรอานไม่บายฉันเอาคำพูดพอไม่มี
จะยืนยันในกุรอาน
เพราะกุรอานเป็นอำนาจที่จะดึงคนให้ยอมรับแต่ทุกกลุ่มจะเอาอัลกุรอาน
ครับ อืม
เอาอักษรกุรอานเอาความหมายผิวเผินของอัลกุรอานและก็ไปบิดเบือนไปเบี่ยงเบน
ครับ อืม
ออกจากความเข้าใจที่นบีเข้าใจ
อืม
ออกจากความเข้าใจที่สลัฟหรือบรรดาซอฮาบะห์ก็เข้าใจ
ครับ
ที่นี่คนพวกนี้ที่ต้องการจะให้มารับอิสลามสอนคนต่างศาสนิกให้รับอิสลาม เขากระโดดเข้ามารับอิสลามคนพวกนี้จะไม่สอนแล้วกุรอานแต่ละข้อพูดอะไร
อืม
ถ้าสอนจะสอนเฉพาะข้อที่มันไม่กระทบกระทั่งข้อที่มันไม่ขัดแย้ง
อ๋ออ่ะฮะ
เพราะสอนไม่ได้
อืม
ถ้าสอน ก็ชีอะห์บอกว่าโองการนี้ลงมาให้อาลีอาลีซุนนะห์บอกโองการนี้ไม่ได้ลงมาให้อาลี
เดี๋ยวเดี๋ยวคนต่างศาสนิกงง
เนี่ยห้างง
มุสลิมใหม่งง
ใช่เพราะฉะนั้นที่เราต้องการจะพูดวันนี้คือผมกำลังจะบอกว่า นักวิชาการที่เผยแพร่อิสลามวันนี้ต้องปฏิรูปการสอนอิสลามให้แก่ต่างศาสนิกแล้ว
อืม
ต้องมีวิชาหนึ่งที่สอนว่าด้วยความเข้าใจว่าในอิสลามก็มีกลุ่มบิดเบือน
อืม
ต้องสอนคนต่างศาสนิกให้ทำใจยอมรับ
สอน สอนให้ทำใจยอมรับตั้งแต่
ให้เขารู้ล่วงหน้าแล้วว่าจะมีสภาพนี้อยู่ในอิสลาม
สอนให้รู้ตั้งแต่แรกไปเลย
ใช่แต่ไม่ใช่แปลว่าจะหาความจริงไม่ได้
อืม
ไม่ได้แปลว่าจะหาความจริงไม่ได้เราต้องการให้เขารู้ว่า เราต้องเรียนรู้เพื่อที่จะมีภูมิคุ้มกันเพื่อที่จะมีพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับ กลุ่มต่างๆที่อิงแอบอิสลาม
อืม
มันจึงมีวิชาว่าด้วยวิชาฟีรอกวิชาอะไรก็ว่ากันไป
วิชาที่ว่าด้วยกลุ่ม
ทีนี้เราต้องสอน
อืม
ถ้าไม่สอนก็เน่า
ครับ
เข้าอิสลามมารับอิสลามชาฮาดะห์แล้ววันรุ่งขึ้นกระโดดไปเป็นชีอะห์
อืม
ก็เรียกว่า
จบไหมล่ะ
ขึ้นจากบ่อโคลนกระโดดลงบ่อขี้นี่สำนวนจากฟริดฟินดี้
อืม
ใช่ไหม
ใช่ นั่นน่ะสิ
เพลอๆอาจารย์ชริฟเพลอๆ เป็นกาเฟรอยู่แล้ว
ครับ
เป็นกาเฟรแบบไม่รู้จักอิสลามอ่ะ
อืม
อินชาอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์อัลลอฮ์อาจจะยังสอบสวนใหม่ให้โอกาสใหม่
อืม ครับ
แต่มารับอิสลามมารับชาได้แล้วไปกระโดดลงศาสนาของชีอะห์ก็มี
อืม
เนี่ย
นั่นน่ะสิ
แล้วมาบ่อนทำลายอิสลามของจริงยิ่งกว่าศาสนาเดิมของตัวเองอีก
ยิ่งกว่าศาสนาเดิมตัวเองอีกไปเป็นหัวหอกไปเป็นแหก
พี่น้องศาสนาพุทธไม่เคยสอนไม่มีคัมภีร์ของพุทธแม้แต่วรรคเดียวเลยบอกว่าศาสดาองค์นี้เนี่ย เมียมันไม่ได้เรื่อง
อืม
พ่อตามันงี่เง่า
อืม
ไม่มีศาสนาพุทธไม่มี
อาจารย์จะบอกอะไรนะ
แต่ศาสนาชีอะห์มี
อ๋อ
และอะไรอันตรายกว่า คือพุทธน่ะโดยแก่นแท้และคำสอนเขาไม่ได้เป็นคำสอนที่สร้างขึ้นมาเพื่อถล่มอิสลามโดยตรงเขาก็ต่างคนต่างอยู่กับเรา
อืม อืม สั่งสอนไป
ใช่แต่ไอศาสนาแบบนี้มันมีไอบิดอะห์นี่มันร้ายกว่า
อืม อืม
เพราะมันต้องการเอาคำสอนที่มาทำลายอิสลามโดยตรง
โอเคเอาท่านพี่น้องหมดเวลาแล้วเดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์ในตอนต่อไปเนี่ยเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับในเรื่องที่เกี่ยวกับจุดยืนของมุสลิมเราเนี่ยเราต้องตามสลัฟต้องตามแนวทางสลัฟเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอธิบายเพิ่มเติมในเรื่องแนวทางในเรื่องการทำงานศาสนาจุดยืนเนี่ยจะเป็นอย่างไรไม่ใช่ว่าเรามาสอนให้ตามสลัฟแบบฟิกแบบปฏิบัติหลักปฏิบัติภาคปฏิบัติกันอย่างเดียวการตามสลัฟเนี่ยต้องตามเรื่องหลักอะกีดะห์หลักความเชื่อและก็แนวทางในจุดยืนที่เราจะต้องมีต่อกลุ่มต่างๆเนี่ยสลัฟเขามีจุดยืนกันอย่างไรอินชาอัลลอฮ์จนกว่าจะได้พบกันในตอนต่อไปสำหรับวันนี้จากลาไว้เพียงแค่นี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ